เมื่อคืนนะฮะหลังจากที่ลงคลิปเกมนี้ไปนะฮะผ่านไปประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับเกมปิดตัวลงแป๊บหนึ่งนะฮะเพราะว่ามีแฮกเกอร์ระบาดนะครับ คือแฮกเกอร์อันนี้เนี่ยเขาสามารถลบสัตว์เลี้ยงหรือว่าดึงสัตว์เลี้ยงจากที่เราใส่อยู่ไปได้เลยนะฮะคือดึงไปต่อหน้าต่อตาได้เลยนะครับระบาดมาเมื่อคืนโอ้โหโชคดีมากที่ผมไม่โดน ตัวใหญ่ก็ไม่เว้นนะวันนี้เนี่ยผมจะเอาสัตว์เลี้ยงที่มีอยู่มาขายเพราะว่าใกล้จะถึงการอัปเดตแล้วนะฮะคืนนี้อีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับคิดว่าน่าจะเป็นอัปเดตจริงๆแหละคงไม่แกล้งกันคงไม่แกล้งนับถอยหลังแล้วแบบไม่มีอัปเดตนะฮะ ผมจะสัตว์เลี้ยงฝากไว้ที่ยูสเกะแล้วกันเพราะว่าแบงค์ผมก็ไม่แน่ใจนะคือถ้าเกิดคืนนี้เนี่ยมีอัปเดตมาใหม่แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงมาใหม่ที่พลังขุดเยอะกว่านี้นะฮะคือเจ้าตัวพวกนี้เนี่ยราคาก็จะตกนะครับผมว่าก็เลยรีบเอามาขายก่อนดีกว่าเพราะอุตส่าห์ฟาร์มมาต้องเยอะ ฝากหน่อยฝากหน่อยส่วนที่เหลือขายนะฮะ บางตัวก็ยังไม่ได้รวม ฝาก Exclusive ด้วยทั้งหมดเลย เรียบร้อย ทีนี้ก็ปลอดภัยแล้ว ที่เหลือในนี้คือเราจะเอาไปที่ตลาดนะฮะไปเล่ขายเหมือนเมื่อวานมันสนุกดีนะมันเพลินดี เราฟาร์มมาแล้วก็ไปขาย แล้วก็หาตัว Exclusive นะฮะมาขายต่อหรือว่าเอาไปแลกหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ อ่ะยูสเกะฝากก่อนนะเดี๋ยวค่อยมา อีก6ชั่วโมงนะครับ April Fool จะมีอัปเดตอะไรนะฮะมาดูอันนี้หน่อย ต่อจากเมื่อวานยัง 200,000 อยู่ คะแนนผมลดลงนะเพราะว่าเอาไปขายเยอะแล้วก็เอาไปรวมเยอะเลยนะฮะ คะแนนก็เลยตก ส่วน top 100นั้น ตอนนี้โอ้โห <laughs> เมื่อวาน 70,000 วันนี้ 90,000 พี่แข่งกันไปเลยนะครับ จริงๆก็อยากได้ Exclusive ตัวเก่าๆที่ยังไม่เคยซื้อนะฮะ โซลิงอะไรอย่างนี้ ที่ยังไม่เคยได้นะครับ ซื้อมาเก็บไว้ รอราคามันขึ้น สินค้าเราเหมือนกันหมดเลย <laughs> คนเริ่มขายเยอะแล้วตอนนี้ ถ้าขายไม่ออกจะเก็บไว้แล้วนะ ว่าไงเพื่อน สนใจแลกไหม กากอยเราไม่มีแล้วหมดแล้วกากอยก็ได้นะเอามาเก็บไว้ ปูก็โอเคแต่เพื่อนไม่เอา <laughs> เพื่อนเมินเลยเริ่มมีคนขายเยอะแล้วฮะที่เป็น Dark Matter เห็นมา 2-3 ห้องแล้ว อันนี้เท่าไหร่ เริ่มมีคนขายเยอะแล้ว อ่ะตัวหนึ่ง จริงๆก็ไม่ได้อยากได้นะเจม แต่ว่าเอามาก่อนก็ดี เดี๋ยวจะขายไม่ออก ทำไมหมุนนานเนี่ย เฮ้ยอย่าหมุนนานสิ หมุนนานเกินไปแล้ว เน็ตเพื่อนช้าหรือเปล่า มันไปไหมเนี่ย เงินยังไม่มานะ อ่ะ เพื่อนแคนเซิลไปอ่ะก็ดี ยังอยู่ไหมของผม20ตัวเหมือนเดิมนะ 3,000 อ่ะ2ตัว จริงๆไม่อยากได้เลยนะเจม <laughs> เมื่อกี้ค้างไง โอเค3 billion ได้ไป2ตัว ใส่มาเพิ่ม เติมสต็อก เอาอีกเหรอ 4.5 4.5 ก็ 3 ตัว ขอบคุณครับ ทำไมไม่ส่งมาทีเดียวเฮ้ย ทำไมไม่ส่งมาทีเดียวเพื่อน ส่งมาทำไมหลายๆรอบเนี่ย 1.5 เอาอีกตัวหนึ่ง ส่งมาอีกไหม มีอีกไหม วันนี้ตลาดไม่ค่อยอันนี้เลยฮะ ไม่ค่อยคึกคักเลยวันนี้ ไม่ซื้อเหรอเพื่อน เทรดไหม มีอะไรมาเสนอก็ได้นะ ได้หมดเลย น่าจะมีแต่คนขายมาห้องนี้ คนเริ่มขายเยอะแล้ว ตอนนี้ Dark Matter คนเริ่มขายเยอะ นี่อะไรอะ Storm Agony ทำไมไม่ขึ้นรูป ทำไมมันไม่ขึ้นรูป ขึ้นรูปแล้ว 25 billion 25 billion ก็ 20 ตัวเอาไหม 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 20 ตัว 1 2 3 4 1 2 3 4 5 5 4 20 20 ตัว เพราะว่ามันตัวละ 1.5 เกินด้วยซ้ำเกิน 25 billion เอาเปล่า เอาไหม 20 ตัว 20 ตัวนะ เอาไหมเพื่อน 1 2 3 4 1 2 3 4 5 เย้ ได้มาตัวหนึ่ง <laughs> เราเพิ่งขายไปใช่ไหม เราซื้อกลับมา แต่เราก็ยังมีอีกนะครับ <laughs> ยังมีอีก อะไรเพื่อน อ้าว อ๋อ offer เหรอ offer อะไรอ่ะ เรามาขาย อยากได้ gem ใช่ไหมอยากได้ gem ก็ ผมมีอยู่9 billion 6 ตัว9 billion วันนี้ตลาดไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะฮะ เหมือนคนจะมาขายกันเยอะมากกว่า หรือไม่ก็อาจจะรอคืนนี้ว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ มีตัวใหม่ไหม มีตัว Robux ไหม มีอะไรที่ทำให้ช่วยเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่า อยากให้มี up skill เหมือนตอนอันเนี้ยฮาโลวีน skill หา mythical ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะ เปลี่ยนมาเป็น exclusive ง่ายขึ้น คือเดี๋ยวผมต้องรอก่อนเพราะว่าแพ็คนี้เนี่ย ถ้าเกิดมันมี skill ที่แบบเปิด exclusive ง่ายขึ้น เราจะได้ไปทำก่อนแล้วก็ค่อยมาเปิด น่าจะดีกว่า 10 billion 1 2 3 4 5 6 7 มันต้องกี่ตัว ให้ไป8ตัวเลยอะเอาไหม มันเกินใช่ไหม เกิน 8 9 10 11 12 ได้12 billion นะฮะ ให้ไป8ตัวเลยนะ โอเค ค้างอีกแล้ว อุตส่าห์ขายได้ แล้วของจะหายไหมเนี่ย ตั้ง8ตัว มันไม่หลุดสักทีอะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โห เกม มายังอยู่นะฮะ ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ใช่ไหม ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ เกมเป็นอะไรก็ไม่รู้20 20กี่ตัว โอ้3 4 5 6 7 8 9 10ให้20ตัวเลยอะ1 2 3 4แล้วก็1 2 3 4 5ให้20ตัวเลย1 2 3 4 1 2 3 4 5อ่ะเอาไหม20ตัวไปเลย เรียบร้อย20ตัวน้องแมวเหรอ1 2เอา ส่งแมวมาไหม ให้9ตัวเลยอะ ให้9ตัวเลย20อีกแล้วเหรอ <laughs> มันไม่พอมั้ง หนึ่งโอ้ไม่ได้ที่เก็บเงินไม่พอตัวนี้โพนี่เหรอ โพนี่ให้ไป9เหมือนกัน ได้แค่นี้ เอาไหม เอาด้วยโอเค ลิงอ๋อลิงเมื่อกี้ใช่ไหม ลิง ให้ได้แค่ ผมไม่รู้ราคาจริงๆอ่ะแต่ว่า16มันเกินไป ให้ได้แค่10ตัว เอาไหม10ตัวเอาด้วย เย้ fairy เหรอ หมดแล้วอ่ะเพื่อนมีแค่เนี้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้แค่10ตัว11อ่ะสุดท้ายเอาไหม เอาเก็บ กากอยได้แค่8ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ได้8ตัว เอาไม่เอา กากอยได้แค่8ครับไม่เอา <laughs> ออก้าตัวเดียวได้แค่2ได้แค่2ครับออก้าตัวเดียวออก้า2ตัว4ตัวอ่ะแถมตัวหนึ่ง5ตัว เอาไหม เอาไหม เหลือแค่นี้แล้วฮะหมดแล้วอ๋อแต่ว่าตรงนู้นยังมีอีก ที่เราไปอันนี้ไว้ยังมีอีกยังมีอีก ผมไปรวมเป็น Dark Matter ไว้ นี่ยังมีอยู่ยังมีอยู่ อ่ะฮะ เหลือกี่ตัว มี skill ติดมาไหม rainbow ไม่มีเลยหมดแล้วนะฮะได้มากี่ตัววันนี้สตอร์มอร์กนี่นะฮะ pony เจ้าลิง monkey เหลืออีก4ชั่วโมง5ชั่วโมงอัปเดตฮะ เตรียมตัวสำหรับ April Fool นะฮะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงมารอดูกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมไปเร็วมากเลย What อ๋อเขาอันนี้ ผมมองไม่เห็นตัวเขาเมื่อกี้ นึกว่าเจอแฮกเกอร์